พิธีกรแอบแซวนะครับใครสอนมานะ มันเข้าไหม เฮ้ยว่ามาดูชมการแสดงเฮ้ยว่าแล้วสั้นแล้วโอ้โหไม่ให้ดูไม่ให้นั่นเลยมาแล้วสั้นแล้วนี่ครับดีกีลิ้นทองไหนแล้วไปหุ้ยจับจับเฮ้ยสั้นได้ไม่สนแล้ววันนี้เจอกันใหม่เฮ้ยเอาไงวุบวับวับวับไปเลย นี่แน่โอ้โหขอเสียงปรบมือแล้วต้องปรบมือแล้วทางนี้ โอ้มาเดือดจริงๆครับหันหลังปุ๊บซัดเลยปั๊บเลยฮะเอาไงครับเอาไงโอ้โหอย่าให้เผลอทีเดียว เฮ้ยอย่าเฮ้อ ว่าแล้วซัดเสียบมันอยู่ในสายพวกไปเจอกันนะลูกพี่ฝึกสอนเพิ่งมาจากกำแพงเพชรบุรีแรงบอลหรือเปล่าเฮ้ยชับเฮ้ยเตะแล้วเอาไงซัดต่อมันอยู่ในสายโอ้โหไม่ไปเจอกันเฮ้ยชับซับเฮ้ยชับเสียบยังไงฟาดโอ้โหจ๋าเฮ้ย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 ตุนแล้วไอ้ต่อเฮ้ยซับเฮ้ยจ้าเฮ้ยจ้ามาเฮ้ยพวกโอ้โห ขอเสียงปรบมือครับขอบคุณครับ น่ารักจริงๆดีแล้วครับสารสินตีพวกเสียบต่อเฮ้ยจ้ามาเลยเฮ้ยเฮ้ยจ้าปัดพวกอะไรครับแก้สถานการณ์ได้หรือจะฟาดอะไรโอ้โห ล้มลงไปเฮ้ยไม่น้อยพวกเอาไปไหนจ้าเจ้าเจ้าชมพูเฮ้ย หักลิ้นติดแล้วชมพูทีบต่อผมว่าได้พักในคืนเดียวเลยพรุ่งนี้ต้องอัดเสียงมาแล้ว เสียบพวกฟาดหางเข้าไปอีกทีหนึ่งเฮ้ยมาศิลปะศาสตร์และศิลป์การต่อสู้ระหว่างอาวุธดาบสองมือเจ้าแบงค์เจ้าโอวบยังไงฮึบพวกเข้าไปอีกสองแผลเอาไงพวกเข้าไปสองแผลยังไงฟัน3 4 5แผลไปเฮ้ยขึ้นไปตึ๊บเสียบไปเออขอตายหน่อยขอรอหน่อยเน่เน่เอ้เอ้เอ้ขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงชุดนี้ด้วยครับ